สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชนะคะทาโร่กับนุชสี่ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวไพ่สำรับใหม่ค่ะ ที่เพิ่งออกเมื่อเดือนกันยายนนี้เองนะคะ น้องนะคะมีชื่อว่า Chubby Bun ค่ะ ก็คือไพ่กระต่ายน้อยอ้วนกลมนั่นเองนะคะสำรับนี้เนี่ยออกมาตอนแรกเนี่ยเป็นรอบวัดใจก็คือออกมาให้ทุกคนจองค่ะ โดยที่ไม่ได้บอกเลยนะคะว่ามันคือสำรับอะไร ก็คือให้จองไปโดยที่ไม่รู้เลยนะคะแล้วก็แบบวัดใจไปเลยว่าเออจะได้ไพ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ออกมาเนี่ยตรงใจมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่น้องกระต่าย ซึ่งนุชเนี่ยเลี้ยงกระต่ายเองอยู่สองตัวค่ะ มีความแบบฟินมากเหมือนเราเป็นทาสกระต่ายอะเนาะ อันนี้เลขที่สำรับนุชเลือกเองนะคะ เป็นเลขเก้าสี่เก้าก็เป็นเลขมงคลเนาะ ก็มีน้องกระต่ายน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็เป็นภาพแบบพรีวิวตัวอย่างนะคะ โอเค ในกล่องนะคะก็มี เจ็ดสิบเก้า ใบ มี Happy Squirrel อีกแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นแบบ signature ของเขาอะค่ะ ว่าจะต้องมีแบบไพ่พิเศษให้ออกมานะคะ โอเค มาแกะกล่องดูกันดีกว่า แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวคั่น ตัวคั่นหน้า นี่ อันนี้ก็ตัวคั่นเหมือนกัน นุชแกะดูไปแล้วนะคะ รอบนึงมันอาจจะไม่เรียง <laughs> ตามที่เขาให้มาเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็มีการ์ดนี่ thank for support นะคะ โอเค ข้างหลังก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นหลังไพ่ของเขา อ่า นี่ก็ตัวคั่นอีกตัว <laughs> อาจจะไม่เรียงกันนะ มี certificate นะคะ ก็คือถ้าซื้อกับเจ้านี้เนี่ย ทุกสำรับจะมี certificate ให้นะคะ ก็จะทำให้แบบเราดูมีความ special อ่ะ เออ ก็จะมีแบบชื่อแบบ artwork นะคะ ศิลปินเป็นคนทำ แล้วก็ผู้จัดนะคะ โอเค อยู่ในนี้ นี่ เออ เขาบอกว่านะคะ จะมีไพ่ special ให้ด้วย ก็คือจะสุ่มให้ไม่ได้ได้ทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือไพ่โลกิค่ะ ซึ่งนุชโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ไพ่น้องกระต่ายโลกิ งู น่ารักอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไพ่ที่แจกทุกใบนะคะ Happy Squirrel อย่างที่บอกก็คือแบบ น่าจะเป็นไพ่ที่แบบ happy ที่สุดในสำรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม น่ารักดี โอเค ด้านหลัง หลังไพ่ก็เหมือนกัน เป็นไพ่น้องกระต่าย รอบนี้นะคะ ทำมาเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ก็คืออันนี้เอามาลองให้ดูจากสำหรับที่เคยรีวิวไปนะคะ ก็คือกระดาษเท่ากันเลย นี่ หนูชอบไซส์นี้อะค่ะ กำลังพอดีมือดีนะคะ อ่า โอเค ก็ไม่มีขอบ อันนี้เป็นแบบรุ่นที่ไม่มีขอบนะคะ เปิดมานะคะ ใบแรกเริ่มต้นด้วย The Fool The Fool น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบกระต่ายอ้วนอะ ใบที่สอง Magician ค่ะ Magician ใบที่สาม High Priest High Priestess นะคะ Empress ค่ะ สำหรับนี้เขาไม่ใช้แบบไม่ใช้ the อะไรไม่ใช้ เขาไม่ใช้คำนำหน้าเนาะ อันนี้ก็แบบเป็น Empress อย่างเดียวเลย Emperor ค่ะ เนี่ยไม่ได้ใช้ the Hierophant Lover คือแยกแทบไม่ออกอะกระต่ายแบบ คือเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ อันนี้ก็คือแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะแก้มแดง ผู้ชายก็คือไม่ไม่มีแก้ม Chariot Strength เป็นกระต่ายคุมเจ้าเหมียวค่ะ <laughs> เปลี่ยนจากสิงโตเป็นน้องแมวนะคะ อันนี้ Hermit Hermit คือมีความแบบน่าเอ็นดูอ่ะ คือน้องแข็งน้องหนาวอะค่ะ <laughs> โอเค Wheel of Fortune อืมอันนี้เขาทำแบบแปลกดีค่ะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร แต่สำหรับจริงเป็นกงล้อเนาะ อันนี้แบบรูปรูปวาดเขายังไงอะเหมือนเขียงเลยอะ <laughs> คืออะไรอ๋อเราก็เพิ่งสังเกตเห็นคือเป็นกระต่ายที่ปลอมตัวเป็นสัตว์ในตำนานแต่ละตัว อันนี้ก็แบบปลอมตัวเป็นเอ่อนกอินทรีป่ะคะมุมเนี้ย <laughs> อันนี้ปลอมตัวแบบเป็นสิงห์ ถ้าถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค Justice Hang Bunny ค่ะ มีการแบบเปลี่ยนคำเนาะ จากแบบ Hangman เป็น Hang Bunny Death โอ้ย ดูสิ ธงก็แบบจากธงที่เป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นธงน้องกระต่าย แต่เป็นกระต่ายหัวกะโหลกค่ะ Temperance Devil อันนี้ Tower ค่ะ Star Luna ค่ะ นี่เขาใช้คำว่า Luna เนาะ Sol Sol ก็คือแบบ The Sun อืม ก็มีการเปลี่ยนคำเล็กน้อย Judgment มีแบบแครอทด้วยอะ World หนึ่งไม้ค่ะ สองไม้ สามไม้ สังเกตคือชอบฟอนต์เขานะคะ ฟอนต์แบบน่ารักอะ เป็นเหมือนตัวเขียนมือเลย สี่ไม้ อันนี้ห้าไม้ หกไม้ค่ะ เจ็ดไม้ อันนี้แปดไม้ คิดว่าอ่านง่ายนะคะ มือใหม่ก็อ่านได้ รู้สึกว่าแบบสำรับเนี้ย เอิ่ม ดูไม่ค่อยเครียดเกินไปด้วย ไพ่จะมีความถึงจะเป็นไพ่ที่ร้ายแรงรุนแรง ก็จะทำออกมาดูไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ อืม อ่านแล้วอาจจะแบบไม่ค่อย dark เท่าไหร่ เป็นความแบบช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีนะคะ ถ้าสมมติแบบเปิดในเรื่องที่แบบ deep deep หนักๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใช้สำรับนี้ก็จะดูความรุนแรงลดลงค่ะ Nine of Wands Queen of Wands นั่งแมนมากเลยอะ อาจจะสื่อถึงว่าแบบผู้หญิงคนนี้เป็นคนแบบลุยๆอะไรอย่างงี้นิดนึงด้วย อืม ต้องดูนะคะว่าถ้านั่งของชุดอื่นเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่า King of Wands รู้สึกว่าเขาทำบัลลังก์ได้เรียบไปนะคะ ถ้าแบบมีสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงน่าจะดี Ace of Cups Two of Cups <laughs> เป็นแครอทค่ะ Three of Cups Four of Cups ขนาดยื่นแครอทให้ยังไม่เอาเลย Five of Cups Six of Cups มีแอบแนบแครอทให้ด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ แปดถ้วย อันนี้เก้าถ้วยค่ะ และก็สิบถ้วย น่ารักอะชอบ ภาพละมุนตามากๆเลยนะคะ Page of Cups Nine of Cups Queen of Cups อืม บัลลังก์ของ Queen ก็มีสัญลักษณ์นะคะ King of Cups Ace of Pentacles Two of Pentacles Three of Pentacles <laughs> Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles ค่ะ แปดเหรียญค่ะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญอันนี้ดูแบบแอบแมนนิดนึง ถ้ายืน อันนี้สิบเหรียญค่ะ so cute มากเลย เด็กถือเหรียญ Knight ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญ <laughs> เอ็นดูอะค่ะ คือในสำรับจริงอะ Queen เนี่ยจะมีน้องกระต่ายสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่สำรับนี้ก็คือเอามาแบบเป็นมีน้องกระต่ายเหมือนกัน ก็คือตัวเองเป็นกระต่ายด้วย แล้วก็กระต่ายที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ King ถือเหรียญค่ะ หนึ่งดาบค่ะ สองดาบ สามดาบ โอ้ย สามดาบน่าเอ็นดูอะ <laughs> เป็นดาบแทงอยู่ที่แครอทนะคะ เออ ดาบสำรับนี้เขาทำดูเหมือนแบบเป็นดาบไม้เลยอะ สี่ดาบ อันนี้ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ อันนี้แปดดาบ มีความ มีความแบบ มีความแตกต่างนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นใน เอ่อ Rider Waite Smith เนี่ย จะเป็นดาบที่ล้อมรอบตัว แต่อันนี้คือเป็นดาบที่วางแบบแยกกันปักอยู่ที่ดิน เก้าดาบ สิบดาบ เด็กถือดาบ อัศวินดาบค่ะ Queen และสุดท้าย King ถือดาบค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหน้าไพ่ทั้งหมด แปดสิบ ใบนะคะ ก็คือรวมใบแถมด้วยสำหรับนุชนะคะ มือใหม่หรือว่าคนที่ชอบเก็บสะสมไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ตอนนี้นุชไม่แน่ใจนะคะว่าราคาที่เขาขายปกติเนี่ยเท่าไหร่ยังมีอยู่ไหมนะคะ แต่ก็ลองติดตามไปในเพจได้นะคะ น่าจะใช้ชื่อเพจนี้เลยค่ะ Destiny บอกก่อนนะคะว่านุชไม่ได้สปอนเซอร์หรือยังไงนะคะ เราเป็นลูกค้าที่แบบอุดหนุนเขาเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าโอเคเป็นศิลปินไทย เป็นไพ่คนไทยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกอยากที่จะ support แล้วก็เราก็สะสมไพ่อยู่แล้วด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เราเป็นทาสกระต่ายนั่นเอง ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ยังจำหน้าไพ่หรือว่ารายละเอียดได้ไม่ค่อยดีเนี่ย ถ้าไม่อยากที่จะอ่านแบบชุด Rider Waite ธรรมดา ก็ลองเป็นไพ่สัตว์สำรับนี้ก็ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค อ่านได้มีความใกล้เคียงกัน จะไม่ค่อยงงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารูปร่างลักษณะตัวละครเนี่ยก็คืออิงกับหน้าไพ่ Rider Waite เลย แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะ น้องมีความสดใส น้องมีความน่ารัก น้องไม่ค่อย deep อ่านแล้วหรือนำไปใช้ดูดวงพยากรณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามชมจนจบค่ะ อยากให้นุชรีวิวไพ่สำรับไหนชุดไหนนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย